นักท่องเที่ยวและประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ยังคงเดินทางมาสักการะท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโมกันอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นเคย ขณะที่เหล่าบรรดาช่างภาพที่รับจ้างถ่ายภาพหน้าย่าโม ก็ยังคงทำงานตามปกติ แต่นี่เป็นเพียงบรรยากาศในช่วงเช้าเท่านั้น แต่ถ้าใกล้ค่ำบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนและของเซ่นไหว้ท้าวสุรนารี ที่ตั้งอยู่ข้างลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีมานานหลายสิบปีก็ยอมรับว่า หลังจากมีการประกาศเคอร์ฟิวยอดขายลดลง เนื่องจากประชาชนต้องปฏิบัติตามกฎ คือห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา พอถึงช่วงหัวค่ำบรรยากาศก็จะเงียบเหงา ร้านรวงต่างๆ ก็ทยอยปิดร้าน เพื่อปฏิบัติตามคำสั่ง เช่นเดียวกับร้านของตน จากที่ไม่เคยปิดเลยสักครั้ง ก็ได้มาปิดร้าน แต่ทางร้านก็เข้าใจและเชื่อมั่นว่า การเข้ามารักษาความสงบของทหาร จะสามารถทำให้สถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้น
ปรับตัวได้แล้วค่ะ
4 ทุ่มนี่ปิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เปิดตี 5ค่ะ
รายได้
ก็รายได้กลางคืนก็ไม่เท่าไรค่ะ เราไม่เคยปิดอะ แล้วพอมาปิดมันก็ยังไง
รู้สึกแปลกๆไหมคะแบบเอ๊ะ
ค่ะแปลก ๆค่ะ
ไม่เคยปิดเลย
ค่ะ ก็อยากให้สงบเร็ว ๆ ค่ะ เพราะว่าแบบมันก็ลำบากอะค่ะ เพราะว่าเราเคยเปิดตลอด แล้วพอมาปิดปุ๊บ เราจะต้องมาปรับปรุงอีกแบบหนึ่งนะคะ คือต้องมาขนของตอนเช้า อะไรอย่างงี้ มันก็จะยุ่งเราน่ะค่ะ
เช่นเดียวกับเหล่าบรรดาร้านขายของฝากจากโคราช ที่ตั้งอยู่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ก็บอกว่าสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้แล้ว แม้ว่าจะตื่นในช่วงแรกๆ เพราะไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่ทหารมาถืออาวุธปืนกลางใจเมืองแบบนี้ เมื่อประกาศเคอร์ฟิวมา ร้านค้าต่างๆ ก็จะรู้ตัวเอง คือเมื่อใกล้ถึงเวลาก็จะทำการปิดร้านโดยอัตโนมัติ บางคนปิดร้านก่อนเวลา ก็เดินไปให้กำลังใจกับทหาร และบางรายก็นำอาหารเครื่องดื่มไปมอบให้
ก็เข้าสู่สภาพเดิมแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย จากเก็บประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ 4-5 โมงก็เริ่มแล้ว เพราะว่าถนนมันเงียบเลยอะ
เพื่อนๆแม่ค้าบ่นด้วยกัน
ใช่ เหมือนกันหมด แล้วเขาก็บอกว่า "ปิดถนนเหรอ รถไม่มีผ่านเลย" ประมาณเนี้ย ยังถามพี่ทหารอยู่ว่าเมื่อยไหม <chuckles> ถ่ายแล้วค่ะ เอาน้ำให้เขากินด้วยฝั่งนู้น เขาบอกว่า "ขอบคุณครับ" <chuckles>
ซึ่งถามว่าผิดปกติไหมผิดปกติมาก คือในเมืองมันเริ่มเงียบ คนจะเริ่มพลุกพล่านก็คือ 10 โมงจะเริ่มมีคนแล้วแต่ว่าแค่ 10 โมงไปจนถึงสักบ่าย 3 4 โมงเย็นนะ แล้วหลังจากนั้นเงียบอีก มันก็แบบรีบเข้าบ้านดีกว่า วันแรกวันศุกร์กระทบไหมเงียบกริบ <chuckles> วันที่ 2วันเสาร์กลางวันได้ตกเย็นเริ่มเงียบ แล้วอย่างมาวันเนี้ยคือเหมือนเริ่มเข้าสู่ปกติแล้วเหมือนเริ่มชินแล้วเริ่มอะไรแล้วจะมีทหารวันแรกมาวันศุกร์ก็จะแบบเฮ้ย ทหารมาแล้วเฮ้ยคนนี้หล่ออะ <laughs> เฮ้ย
ไปถ่ายรูปยังคะ
ยังเลยแต่ว่าเห็นจะมายืนประจำตรงนี้แล้วก็หลายที่อะค่ะ จะประจำอยากให้แบบเรียบร้อยเร็วๆจะได้กลับมาเหมือนเดิมเฮฮาปาร์ตี้
ส่วนบริเวณจุดที่มีเจ้าหน้าที่ทหารปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย ตลอดทั้งวันก็มีประชาชนแวะเวียนนำอาหาร ขนมและเครื่องดื่ม ไปมอบให้กันอย่างไม่ขาดสาย รวมทั้งหลายรายก็ขอถ่ายรูปกับทหารเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือไม่ก็แอบถ่ายอยู่ภายในรถ หรือไม่ก็มองดูอยู่ห่างๆ เรียกได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็มองว่าการออกมาของทหารในครั้งนี้จะมีประโยชน์อย่างมาก และหวังว่าทางคสช.จะเร่งดำเนินการปฏิรูปการเมืองให้เสร็จสิ้น และเรียกความสงบความสามัคคีกลับมาในประเทศไทยโดยเร็ววัน ส่วนการดำเนินชีวิตในระยะนี้ ก็ถือว่าเป็นไปตามปกติทุกอย่าง ประชาชนมีการวางแผนการเดินทางทั้งขาไปและขากลับ เพื่อให้เป็นไปตามประกาศที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดออกนอกเคหสถานในเวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา มาตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง ภัทรเทียมพลถ่ายภาพ ภูสรัญญาชัชวาล เคเบิลนิวส์ รายงาน